โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับผม KTW Gamer เหมือนว่าวันนี้เราจะต้องมาเล่นเกมผีใช่ไหมเนี่ย ลิฟต์ผีนี่เน่ โอเค เฮ้ย ทำไมมันมีเมือกอย่างนี้ โอ้ โอ้โห เมือก อะไรกันครับเนี่ยมีลิฟต์ด้วย มันลิฟต์อะไรวะน่ะ โอ้ โอ้ ยังไงมีตาเหรียญให้เก็บ เฮ้ย ได้ชิมเมนต์ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โธ่ เหลือแค่2 วิเยี่ยม โอ้ฉันเกลียดเกมผี เอาละ ร้านต่อไป เดดฮิลกันเหรอ เราจะออกยังไง นี่มันไอ้โซนิก no อย่าเข้ามาโซนิกน่าเกลียด อย่าเข้ามา โอ้ไอเหรียญสนใจเหรียญกันแล้วเขาสนใจโซนิก ถ้าผู้ติดตามครบถึง200นะครับผมอาจจะเล่น Poppy Playtime ก็ได้ Poppy Playtime Chapter 1
ยิ้มแฉ่งปากแดง
ยิ้มแฉ่งปากแดงใช่ไหมขวัญ โอเคเพราะว่าถ้าเกิดผู้ติดตามครบ200นะครับจะซื้อคอมมาเล่นนั่นเองอะไรกันเนี่ยอะไรเนี่ยโดเมนเหรอ คืออะไรว่าโดเมน เฮ้ย นี่มัน ตัวอะไรนี่ เฮ้ยเราออกมาได้แล้วอะไรอะ เหรียญ มีทางเป็นเหรียญด้วยมันจะมีเหรียญนำทางแน่เลยท่านผู้ชม อะไรอะปีนไม่ได้ คืออะไรวะ กลับไปก่อนกลับไปก่อน ผีบ้า ทำไมมันเอ้ย โอ้เพื่อนโอ้ยดีดี เอ้ยนี่มันท่ออ้าว อ๋อมันเป็นท่อออกมานี่เองท่านผู้ชม เยี่ยมผมชนะ เฮ้ โคตรกากเลยผีโคตรกากเลย เอาล่ะ เดทฮิลกันเหรอ โซนิกเหมือนเดิมสินะ เอาล่ะเราจะเอาล่ะ มาละ ด่านโซนิกมันเป็นด่านซ้ำไงท่านผู้ชม ต่อไปก็คือด่านอะไรนะ เมโทรงั้นเหรอ ท่ออะไรอะสถานีรถไฟร้างเหรอ รถไฟใต้ดินน่าจะใช่ จริงด้วย มีราง เฮ้ยอุ้ยตัวอะไรอะมันตีอู้เจ็บเจ็บอู้ โอ้ยผีบ้าน่าเกลียด ทำไมมันไปไม่ได้อู้ติดแล้วเหรอเอาทางตันงานเข้าแล้วแล้วคนก็มารวมกันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยมีด ปีนได้ไหมปีนมีดปีนมีดเอ้ย ปีนไม่ได้อีกอุ้ยอุ้ยรถไฟจะชนเหรอเฮ้ยปีนได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนปีนขึ้นมาดิ เนี่ยบนรถไฟนะเว้ยปลอดภัยนะเว้ยเฮ้ยใช่ มาปลอดภัยปลอดภัยเยี่ยมชนะแล้วท่านผู้ชมโคตรเก่งอะโคตรเก่ง โอเคโอเคมีตังค์ตั้ง401แต่ไม่รู้ว่าซื้ออะไรได้ อะไรเนี่ยเลสรูมเหรอ ห้องน้ำเหรอหรืออะไร จริงด้วยห้องน้ำ อู้ ว้าว เฮ้ยกดเฟสกดเฟส อย่าเข้ามา เพื่อนอย่าล่อมาดิ เฮ้ยนั่นไงเหรียญ achievement เยี่ยมได้ achievement แล้วไปไหนต่อดีอ่ะ
หนาว
อะไรเนี่ยไอเยี่ยวก่อนอ่ะไม่ใช่ ต้องหนีกดเฟสดิ เฮ้ยเฮ้ยมันมา โอ้โห
เหงา
ต้องปีนอยู่ตรงนี้ ขวัญถ้าผู้ติดตามนั้นถึง200เล่น Poppy Playtime ไหม ซื้อคอมอ่ะ
หนาว หนาว
เดี๋ยวเล่นด้วยกันเลย Poppy Playtime เดี๋ยวแบ่งกันดู
หนูไม่ว่าง
โอเคโอเค
มีนัดกับเพื่อน
โอเคครับท่านผู้ชมมาต่อกันดีกว่า เอาละเอ้ยฟองสบู่ ฟองสบู่อย่าบอกนะว่าเป็นสปองบ๊อบอะโอ้ยพูดไม่ทันขาดคำก็มีดวงตาแสนเมายาแอบมองเราอยู่แล้วก็ไปแล้ว ฉันเกลียดสปอนบ๊อบ เอือ สปองบ๊อบ ฉันเกลียดสปอนบ๊อบ สปอนบ๊อบเมายากันยุง ตาแดงเชียว เราอยู่ในน้ำได้ไงเนี่ย แล้วยากันยุงมันจุดในน้ำได้ด้วยเหรอ อะไรกันแรก หรือว่าสปอนบ๊อบเมายาอี ไม่น่าใช่มั้ง ไอชายอย่ารอดมาทางนี้ เฮ้ย ออกไม่ได้ ติด อู้หูหันไปเห็นศพเลย เยี่ยมชนะแล้วผีก็ไม่ได้ตึงอะไรนี่นะ เฮ้ยนายไปเอาเคียวมาจากไหนอะเบคอน โอเค โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ